ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรตลาดหุ้นอเมริกากำลังเข้าสู่ทศวรรษที่หายไป ตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ารับตำแหน่งการเมืองเศรษฐกิจ และตลาดหุ้นอเมริกาดูเหมือนว่าจะปั่นป่วนไม่น้อยทิศทางของอเมริกานั้นดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมาก ซึ่งนั่นก็ทำให้หลายคนไม่แน่ใจว่าตลาดหุ้นอเมริกาในระยะยาวจะไปทางไหนหุ้นจะขึ้น หรือลงน่าลงทุนหรือไม่ ผมลองศึกษาข้อมูลที่เป็นประวัติศาสตร์โดยอิงกับเหตุการณ์สำคัญและดัชนี S&P ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนที่ดีที่สุด โดยการมองย้อนหลังไปประมาณ 75 ปี ซึ่งเป็นยุคที่อเมริกาเปิดประเทศ และกลายเป็นผู้นำที่โดดเด่นของโลกในทุกด้าน ทั้งการทหารเศรษฐกิจการค้าและการเงินของโลก เริ่มในปี 1949 ซึ่งเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงโดยที่อเมริกา ซึ่งเป็นฝ่ายผู้ชนะสงครามได้กลายเป็นผู้นำของประเทศโลกเสรีอย่างเด็ดขาด และมีพละกำลังทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งมาก เพราะไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามโดยตรงอเมริกาได้เข้าไปช่วยประเทศ โดยเฉพาะในยุโรปตะวันตกให้ฟื้นตัวจากสงครามโดย โครงการมาร์แชลแพลนที่ใช้เงินมหาศาล ด้วยความคิดที่ว่าถ้าไม่ช่วย ประเทศเหล่านั้นก็จะมีปัญหาทางเศรษฐกิจรุนแรง ซึ่งจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนและโกรธแค้น และในที่สุดอาจจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ตามอย่างโซเวียต สรุปก็คืออเมริกาที่เคยอยู่เฉยๆ และไม่ยุ่งกับใครก่อนสงครามโลกครั้งที่สองกลายเป็นอเมริกาที่เข้าไปยุ่งหรือช่วยประเทศอื่นๆทั่วโลก โดยเฉพาะในฝ่ายของโลกเสรีเหตุผลก็เพื่อที่จะต่อต้านคอมมิวนิสต์โลกเข้าสู่ช่วงสงครามเย็น ที่ไม่รบกันด้วยอาวุธแต่รบกันด้วยเศรษฐกิจการค้าและอุดมการณ์ของแต่ละฝ่ายโลกเสรีเกิดความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมากเยอรมันตะวันตกเติบโตมากในยุโรปญี่ปุ่นเติบโตมหาศาลในเอเชียกลายเป็นเศรษฐกิจอันดับ 3 และ 2 ของโลกอย่างรวดเร็วการค้าและเศรษฐกิจในกลุ่มโลกเสรีซึ่งรวมถึงประเทศกำลังพัฒนาที่อยู่ในฝ่ายโลกเสรีเพิ่มขึ้นมหาศาลอานิสงส์สำคัญจากการช่วยเหลือของอเมริกาและนั่นก็ทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเติบโตตามไปด้วยอย่างยาวนานซึ่งสะท้อนออกมาจากดัชนี S&P ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 1949 ที่ดัชนีอยู่ในช่วงต่ำสุดที่ประมาณ 190 จุดมันปรับตัวขึ้นเรื่อยๆและมีช่วงปรับตัวลงน้อยมากจนถึงเดือนพฤศจิกายน 1968 เป็นเวลาถึง 19.5 ปีดัชนีขึ้นไปถึง 977 จุดหรือเป็นการเพิ่มขึ้นปีละ 8.8% โดยเฉลี่ยแบบทบต้นและนี่ก็คือยุคของความมั่งคั่งหลังสงครามโลกของอเมริกาซึ่งทำให้ตลาดหุ้นเติบโตต่อเนื่องยาวนานที่สุด หลังจากปี 1968 สงครามเย็นก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเฉพาะอย่างยิ่งเกิดสงครามเวียดนามที่อเมริกาเข้าไปร่วมรบเต็มสตรีมซึ่งต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมาก ในตะวันออกกลางก็มีสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มประเทศอาหรับ ซึ่งทำให้เกิดวิกฤตน้ำมันเพราะโอเปกองค์กรผู้ผลิตน้ำมันใหญ่ที่สุดของโลกของฝ่ายอาหรับงดส่งน้ำมันให้อเมริกาเพื่อเป็นการประท้วง ผลก็คือน้ำมันแพงขึ้นมหาศาลอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนและสิ่งที่ตามมาก็คือเกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงมากเป็นประวัติการณ์เป็นตัวเลข2หลักในปี 1974-75 และกลายเป็น stagflation คือเงินเฟ้อแต่คนตกงานเศรษฐกิจตกต่ำซึ่งทำให้คนเดือดร้อนกันมาก เกิดการประท้วงใหญ่ในอเมริกาคนต่อต้านสงคราม และเกิดปรากฏการณ์ของคนที่ต่อต้านสังคมที่เรียกว่าพวกฮิปปี้ที่ไว้ผมยาวไม่ทำงานทำตัวสกปรกและเสพกัญชาและยาเสพติดอื่น ดัชนี S&P ตกจาก 977 จุดในปี 1968 เป็นประมาณ 350 จุดในเดือนกรกฎาคม 1982 หรือตกลงมา 7.24% แบบทบต้น ในช่วงเวลา 13.7 ปีกลายเป็นช่วงทศวรรษที่หายไปและในช่วงปี 1973 ถึง 1974 ตลาดหุ้นก็เกิดวิกฤตด้วย คือตกจาก 886 เหลือเพียง 400 จุดหรือเป็นการตกลงมา 55% ในเวลา 2 ปี นับจากปี 1982 ยุคใหม่ ก็เริ่มขึ้นสหรัฐได้ประธานาธิบดีคือโรนัลด์ เรแกน ที่ใช้นโยบายเศรษฐกิจ ที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าเรแกโนมิกที่เน้นลดภาษีส่งเสริมการค้าเสรีลดบทบาทของรัฐในด้านเศรษฐกิจเพิ่มงบประมาณทหารเพื่อต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์และก็เริ่มชนะจีน เริ่มปรับตัวเป็นทุนนิยม หลังจากที่เศรษฐกิจไปไม่ไหวภายใต้ใต้ตามของเติ้งเสี่ยวผิงที่เริ่มเข้ามามีอำนาจแทนเหมาเจ๋อตงที่เสียชีวิตต่อไป เติ้งประกาศว่าแมวขาวหรือแมวดำก็ไม่สำคัญถ้ามันจับหนูได้ ที่สำคัญก็คือคอมมิวนิสต์โซเวียตเองก็ล่มสลายลงในปี 1991 โลกกำลังเป็น globalist หรือเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งโลก โดยมีอเมริกาเป็นผู้นำหนึ่งเดียวทุกประเทศเลิกทำสงครามแต่ทำการค้ากับทุกประเทศ และทำผ่านการสื่อสารและการจัดการยุคใหม่ ที่มีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเป็นตัวนำ ดัชนี S&P พุ่งขึ้นแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน จาก 350 จุดในปี 1982 กลายเป็นจุดสูงสุด 2,803 จุดในเดือนสิงหาคมปี 2000 คิดเป็นการปรับตัวเพิ่มปีละ 12.2% แบบทบต้นเป็นเวลายาวนานถึง 18.1 ปี โดยที่แทบไม่มีช่วงเวลาสะดุดถือว่าเป็นยุคทองของตลาดหุ้นอเมริกา แต่เวลาดีสุดยอดก็ดับลงในชั่วข้ามคืน อาจจะเพราะมันร้อนแรงเกินไป โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มไฮเทค หรือเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือกลุ่ม .com ที่กำลังเปลี่ยนโลโก้ที่ราคาหุ้นร้อนแรงเป็นไฟ ดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น 800%ในเวลาเพียง 5 ปี ซึ่งในที่สุดฟองสบู่ก็แตก และนั่นทำให้ดัชนี S&P หลังเดือนสิงหาคมปี 2000 ตกลงมาแบบวิกฤต เหลือ 1,437 จุด หรือลดลงมาประมาณ 49% ในเวลา 2 ปี และก็เกิดวิกฤตอีกครั้งในปี 2007 ที่ดัชนีตกลงมาจาก 2,366 จุด เหลือเพียง 1,107 จุดในเดือนมีนาคม 2009 หรือลดลง 53% จากวิกฤตซับไพร โดยรวมแล้วช่วงตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2000 ถึงกุมภาพันธ์ 2009 เป็นเวลา 8.5 ปีดัชนี S&P ตกจาก 2,803 เหลือ 1,107 จุด หรือลดลงปีละ 10.37% ต่อปีแบบทบต้น โดยที่ในระหว่างนั้นเกิดวิกฤตที่ทำให้ดัชนีตกลงมาประมาณ 50% ถึง 2 ครั้ง และนับเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายสำหรับนักลงทุนมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์และเหตุผลส่วนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะดัชนีหุ้นอยู่ในระดับที่สูงเกินไปหลังจากที่ดัชนีดีต่อเนื่องมานานมาก จากปี 2009 เป็นต้นมาจนถึงเดือนพฤศจิกายน ปี 2024 เป็นเวลาถึง 15.8 ปีเศรษฐกิจของสหรัฐเติบโตได้ดีและมั่นคงมาก การเติบโตนั้นนำโดยหุ้นไฮเทคและดิจิทัล ที่ปฏิวัติการใช้ชีวิตและการทำงานของผู้คนทั่วโลกอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน เทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI ที่เริ่มปรากฏตัวขึ้นมานั้น พัฒนาขึ้นถึงจุดที่ถูกนำมาใช้งานได้จริงเช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง ก็เริ่มออกสู่ท้องถนนไม่ต้องพูดถึงพลังงานสะอาดที่เกิดขึ้นแพร่หลาย และจะเปลี่ยนโลกในอนาคตไปสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืน ในขณะที่ดอกเบี้ยอยู่ในอัตราที่ต่ำเป็นประวัติการณ์อย่างยาวนาน ทั้งหมดนั้นทำให้ดัชนี S&P ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งมาตลอด จาก 1,107 จุดเป็น 6,093 จุดที่เป็นจุดสูงสุด และให้ผลตอบแทนทบต้นปีละถึง 11.40% ต่อปีติดต่อกันถึง 15.8 ปีโดยที่มีช่วงหุ้นตกน้อยมาก ยกเว้นก็เฉพาะในช่วงโควิด -19 ที่ดัชนีตกลงมาสั้นๆ เพียงไม่กี่เดือน และช่วงหลังโควิดจบที่มีการปรับตัวลงบ้าง แต่โดยรวมแล้วช่วงเวลาถึงเกือบ 16 ปีหลังนี้ต้องถือว่าเป็นยุคทองของหุ้นจริง ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ดัชนี S&P ตกลงมาแล้วประมาณ 7-8% ในขณะที่ดัชนี NASDAQ ลดลงมาประมาณ 11-12% ในเวลาแค่ 2-3 เดือนหลายคนอาจจะบอกว่ามันน่าจะเป็นการปรับตัวปกติหรือ correction แต่ผมเองมองว่านี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับภาพใหญ่ที่ดัชนีจะเปลี่ยนทิศเป็นการตกลงมาระยะยาวอาจจะเป็น 10 ปี เพราะประเด็นก็คืออเมริกาต่อจากนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นสู่ตำแหน่งในวาระที่ 2 ที่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายสำคัญที่ดูเหมือนว่าจะคำนึงถึงอเมริกาก่อน โดยการประกาศสงครามการค้ากับแทบจะทุกประเทศทั่วโลก ซึ่งนั่นก็จะทำให้อเมริกาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหมือนสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งอาจจะกระทบกับเศรษฐกิจและการเมืองของอเมริกามาก การเจริญเติบโตจะช้าลงเช่นเดียวกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่อาจจะพ่ายแพ้แก่จีน การเป็นผู้นำที่สร้างผลดีและอำนาจให้แก่อเมริกามายาวนาน อาจจะถดถอยลงแทนที่จะยิ่งใหญ่ อย่างที่คิดก็กลายเป็นการได้ลงเพราะไม่มีประเทศอื่นเป็นผู้ตามอย่างที่เคย นั่นก็จะทำให้ดัชนีตลาดหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องยาวนาน และอยู่ในระดับที่สูงกว่าปกติเริ่มปรับตัวลดลง และจะลดลงเรื่อยๆคล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และอาจจะยาวเป็น 10 ปีจนกลายเป็น Lost Decade หรือเป็นทศวรรษที่หายไปของการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกา แน่นอนว่าผมมีโอกาสผิดสูง โดยเฉพาะในเรื่องของเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์นั้น แต่ถ้ามองจากสถิติที่ผมกล่าวโอกาสที่จะเกิดก็มีไม่น้อย อย่างไรก็ตามเราคงไม่รู้จนกว่าจะถึงปี 2034 ว่าดัชนี S&P จะอยู่ที่ไหน ในระหว่างนี้ก็ควรจะต้องระวังบ้างเหมือนกัน เพราะ story ที่จะเกิด Lost Decade นั้นมีน้ำหนักพอสมควร สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนครับ